สวัสดีครับท่านที่กำลังชมคลิปครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำในเรื่องของ ปั๊มน้ำมันชุมชนนะครับ ซึ่งเป็นปั๊มที่รูปแบบใหม่ก็ว่าได้นะครับ ซึ่งจะสามารถสร้างรายได้ให้กับท่านที่มีรถนะครับ และก็เติมน้ำมันเป็นประจำนะครับ ซึ่งจะเปิดนะครับในเฟสแรกนี้ก็คืออยู่ที่อำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ซึ่งเราก็มีสำนักงานก็เรียบร้อยแล้วครับมีสำนักงานออยู่ที่นะฮะอำเภอเดชนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูสำนักงานนะครับ นี่ก็คือสำนักงานนะครับ ซึ่งเราเป็น ตึกที่ทำการของ บริษัท Smart Station นะครับ หรือว่าเติมเองนะครับ เราก็จะมีอยู่ตรง สถานที่นะครับ อยู่ อยู่ในซอยถนนนะครับ อยู่ถนน หลังศูนย์การค้าอำเภอเดชอุดมนะครับ มาก็จะเห็นป้ายตรงนี้เลยนะฮะ เป็นป้ายเลยท่านสามารถที่จะเข้ามาเยี่ยมชมได้นะครับ แล้วก็จะมีสำนักงานซึ่งเรากำลังนะฮะปรับปรุงนะครับ ที่จะแล้วเสร็จในเร็วๆนี้นะครับ แล้วก็จะเปิดทำการนะฮะ เปิดทำการในเรื่องของการบริการนะครับ ให้กับเพื่อนสมาชิกนะครับ ในการ ดูแลระบบต่างๆนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำในเรื่องของ การเข้าระบบนะฮะ เพราะว่าระบบของ Smart Station Smart Station เนี่ย เป็นระบบที่เหมือนเครือข่ายนะครับ ที่เราสามารถใช้เครือข่ายนี้เป็น Back Office หรือส่วนตัวของเรา สามารถที่จะสมัครสมาชิกได้ เราสามารถ ส่งต่อผู้คนเพื่อที่จะขยายองค์กรและก็เพื่อที่จะมาเติมน้ำมันแล้วรับส่วนรายได้นะครับ วันนี้ผมก็จะพาเข้าระบบนะฮะ ซึ่งระบบในส่วนของ Back Office ส่วนนี้ก็คงจะเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เหลือในส่วนของบริการน้ำมัน ซึ่งจะ จ่ายน้ำมันเร็วๆนี้นะ ผมก็จะเมื่อท่านสมัครเสร็จเรียบร้อยก็จะได้รหัสเข้ามานะครับ แล้วก็ใส่รหัส password เข้าไปนะครับ แล้วเราก็จะเข้าระบบนะฮะ ระบบเราก็ใส่ password รหัสเรานะ รหัสเรานะครับผมผมก็จะมีศูนย์ นะครับ สี่ตัวนะครับ แล้วก็สามสี่นะครับ ใส่รหัสผ่านแล้วก็ใส่ รหัสผ่านของเรานะครับ เป็น password นะฮะที่เราตั้งขึ้นมาเองนะครับ ตอนเราสมัครครั้งแรกนะครับ รหัสเนี่ย password ในทางบริษัทจะเป็นคนตั้งมาให้นะครับ แล้วก็เราก็สามารถที่จะมาเปลี่ยนได้นะครับ ผมก็เปลี่ยนใหม่นะฮะ เปลี่ยน password ตัวใหม่นะครับ แล้วก็ใส่รหัส captcha ตรงนี้นะครับ ที่อยู่ข้างล่างนะครับ ตามตัวเลข เพราะตัว captcha ตัวนี้ก็จะเปลี่ยนใหม่ตลอดนะครับ เสร็จแล้วกด sign in เข้าไปนะครับ อ่าเมื่อเรากดมาแล้วนะครับ ถ้าในเครื่องนะเราก็กดบันทึกไว้นะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของ ระบบตอนนี้นะครับ นี่ก็คือเป็นส่วนของ ตัวเขาเรียกว่าเป็น back office ของแต่ละท่านนะฮะเมื่อท่านเป็นสมาชิกแล้วนี่ก็จะสามารถที่จะเข้ามาระบบได้เลยนะครับ ก็จะมีชื่อของของท่านเอง นะครับ ก็จะมีรหัสนะฮะนะครับ มีดังด้านซ้ายนี่แหละครับ เรียกว่าเป็น ซ้ายมือนะ ผมจะเอาขยับมาข้างหน้าหน่อยนิดนึงนะครับ ผมทำทำรูปแบบเหมือนกับ ในโทรศัพท์นะครับ ในโทรศัพท์ ทำรูปแบบเหมือนในโทรศัพท์นะครับ ตรงนี้ฝั่งซ้ายตรงนี้เนี่ยเป็นเมนูนะนะครับ เมนูตัวนี้เรากดคลิกขึ้นมานะครับ ก็จะสามารถเลื่อนขึ้นมานะฮะ ให้ดูเมนูนะครับ ก็จะมีเกี่ยวกับเราเนี่ยก็คือส่วนตัวนะครับ อันนี้ก็จะมีจุดบริการนะฮะทางระบบก็จะมีให้ว่าตอนนี้นะครับ จุดบริการที่ไหนเราสามารถคลิกเข้าไปดูนะครับ คลิกเข้าไปดูได้เลยนะฮะจุดนี้บริการเหลืองๆนี่คือเตรียมการไว้แล้วนะครับ เหลืองๆเนี่ยนะฮะว่าส่วนบริการอยู่ที่ไหนอย่างไรนะครับ ท่านสามารถเข้ามาดูได้เลย แล้วก็สามารถเข้าไปเติมน้ำมันได้ตามจุด ต่างๆนั้นนะครับ โอเค เสร็จแล้ว เราก็มีข่าวประชาสัมพันธ์นะครับ ในเรื่องประชาสัมพันธ์นะครับ ถ้ามีเขาก็จะมาใส่ไว้ตรงนี้นะครับ และส่วนในของการลงทะเบียนลงทะเบียนก็จะมีส่วนนะ มีสองส่วนนะครับ มีสมัครสมาชิกครอบครัวเติมเอง ผู้สนใจเข้าร่วมแบบออนไลน์ หมายถึงว่าส่วนนี้เนี่ย ส่วนนี้ก็คือเราสามารถคีย์สมัครให้กับเพื่อนสมาชิกได้เลย ก็จะเข้าไปอยู่ในผัง นะแต่ส่วนนี้จะยังไม่เข้าไปอยู่ในผังนะครับ ยังไม่เข้าไปอยู่ในผังนะครับ สมมติอย่างตัวนี้นะฮะสมาชิกครอบครัวตัวเองหมายถึงว่าปุ๊บเนี่ย จะมีสมาชิกแล้วอย่างของผมนี่ก็จะมีคนสมัครไปแล้วเนี่ยนะครับ ก็มีทีมงานนะก็จะมีแจ้งขึ้นมาตามนี้นะฮะตามนี้นะครับ ถ้ามีรูปคนรูปผู้หญิงผู้ชายเนี่ยแสดงว่ามีรหัสแล้ว แต่ถ้าเป็นอย่างนี้ดำๆนี่ยังไม่มีนะฮะยังไม่มีนะนะครับ และในส่วนของการ คีย์สมัครก็สามารถที่จะคีย์สมัครให้เพื่อนได้นะครับ สมมติเราจะคลิกให้กับคนนี้นะเราคลิกกันไปตรงนี้เลยนะครับ เข้าไปชื่อก่อนนะครับ ก็จะมีรหัสเด้งขึ้นมาตรงไหนว่างนะฮะตรงว่างเราก็คลิกตรงว่างนี่นะเห็นไหมครับ เราสามารถที่จะสมัครวางองค์กรได้เลยนะครับ ตรงนี้ได้เลย อันนี้ก็อยู่ในผังองค์กรได้เลยนะครับ ในส่วนนี้เรียกว่าสมัครอยู่ในผังองค์กรนะครับ และในส่วน ผู้สนใจเข้าร่วมก็คือถ้าหากว่ามีคนสมัครผ่านลิงก์ที่เราส่งไปนะฮะเดี๋ยวผมจะอธิบายเรื่องลิงก์ให้ฟังนะครับ ก็จะมีชื่อคนที่สมัครจะมาอยู่ในแถบตรงนี้นะฮะอยู่ในแถบตรงนี้มีวันที่สมัครนะครับนั่นคือชื่ออะไรยังไงนะฮะมีตรงนี้แล้วเราสามารถที่จะนำเข้าไปอยู่ในผังได้นะครับ เมื่อเมื่อเขาสมัครมาแล้วนะครับ และในส่วนของ ข้อมูลส่วนตัว ระดับองค์กรนะก็จะมีทั้งหมดเลยตอนนี้นะตารางแนะนำนะครับ นี่ส่วนข้างล่างนะครับ ก็จะมี คิว อาร์ code นะ คิว อาร์ code แล้วก็จะมี คิว อาร์ code ของแต่ละคนนะครับ สามารถที่จะ นำ คิว อาร์ code ไปนี้ส่งไปให้เพื่อนสแกน หรือว่าเป็นตัวเลขนะครับ เป็น คิว อาร์ code ส่งไปนะครับ แล้วก็ให้เพื่อนสมัครผ่านลิงก์นี้นะฮะลิงก์นี้ก็สามารถเป็นทำเป็นลิงก์ได้นะฮะทำเป็นลิงก์แล้วก็ส่งไป ที่ต่างๆ ให้เพื่อนสมัครเข้ามาในระบบอ่านี่คือความ แบบสุดยอดในระบบออนไลน์ของเติมเองนะครับสำหรับท่านที่สนใจก็อย่าลืมนะครับ รีบมาร่วมกันสร้างรายได้ร่วมกันนะครับกับ เติมเองนะครับ วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ สวัสดีครับ